คุณผู้ชมคะจากบรรยากาศงานลอยกระทงในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานค่ะมาดูหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงปรับรูปแบบให้กับเข้ากับยุคสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะอย่างในเขตเทศบาลเมืองป่าตองจังหวัดภูเก็ตสร้างสระน้ำชั่วคราวอยู่ที่ริมชายหาดนะคะเป็นการลอยกระทงเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากขยะทะเลค่ะ เทศบาลเมืองป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตได้จัดสร้างสระน้ำชั่วคราวขึ้นบนชายหาดป่าตองให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนำกระทงมาลอยเหมือนกับทุกปีค่ะพร้อมกับเพิ่มเติมสีสันให้สวยงามมากขึ้น นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองบอกว่าปีนี้ยังมีการจัดงานลอยกระทงอยู่แต่จะงดในส่วนของกิจกรรมความรื่นเริงความบันเทิงทั้งหมดเพื่อแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งคาดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนเดิม นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของไทยแล้วค่ะนี่ยังเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งด้วย
สระจำลองขึ้นมาเนี่ยเพื่อ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดขยะในทางทะเลที่เรามีเกิดขึ้นมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็คือมีขยะในทะเลใช่ไหมคะเราก็เลยขุดสระจำลองมาเป็นวัตถุประสงค์เพื่อการรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดขยะทางทะเล
ส่วนเกษตรกรผู้ปลูกดาวเรืองในพื้นที่โคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังต้องเร่งเก็บดาวเรืองพร้อมกับคัดแยกขนาดดอกดาวเรืองส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเพื่อนำไปใช้ตกแต่งกระทงค่ะ
ครับไปอยู่ที่บ้านเนี่ย
เกษตรกรบอกว่าดอกดาวเรืองที่ปลูกไว้ปีนี้ไม่เพียงพอกับความต้องการเนื่องจากมีคำสั่งซื้อเข้ามาค่อนข้างมากแต่ว่าดอกไม้จากภาคกลางมีเข้ามาน้อยเพราะว่าเผชิญกับปัญหาฝนตกหนักและน้ำท่วม
ตัวนี้ ที่ร่างสาวนี้เลย ครับประมาณนี้
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าดอกไม้รวมถึงการขายกระทงในจังหวัดตรังบอกว่าบรรยากาศปีนี้ซบเซานะคะเนื่องจากโรงเรียนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆงดการจัดกิจกรรมแม้ว่าทางจังหวัดไม่ได้สั่งงดก็ตาม
ลุงเอามา10 กรัมใหญ่นั้นแต่ปีนี้เหลือ3
10 กรัมใหญ่
กรัม3 กรัมยังไม่หมดเลย
เราขายดอกยังไงเอ๊ะขายช่อ
กลายเป็นช่อช่อละ20 บาท
เหมือนเมื่อก่อนแล้วคะปีที่แล้ว
เหมือนกันมาก่อนนี้3 ช่อแต่ตอนนี้เหลือ3 ช่อก็ต่อ50ก็ต้องขายกำไรน้อยหน่อยก็ต้องขายครับ
ด้านเทศบาลเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเตรียมพร้อมจัดงานลอยกระทงบริเวณหน้าสวนกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และริมเขื่อนท่าพระยาสายถนนภูผาภักดีการจัดการปีนี้เน้นไปที่ความสำรวมและเรียบง่ายงดกิจกรรมบันเทิงแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งความงามแห่งประเพณีไทยที่ทรงคุณค่าเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ